ปัจจุบันนะครับ รวมทั้งสิ้นจำนวน เจ็ดร้อยยี่สิบแปด คนนะครับ ซึ่งแบ่งเป็นชายจำนวน สี่ร้อยสอง คน หญิงจำนวน สามร้อยหกสิบ สามร้อยยี่สิบหก คนนะครับ จากข้อมูลที่ผ่านมานะครับ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ หกสิบห้า นะครับ ก็จะมีการปรับเพิ่มลดนะครับ บวกลบห้านะครับ ไม่เกินนั้นนะครับ การบริหารสถานศึกษานะครับ เราใช้กระบวนการสร้างองค์การองค์กรแห่งการเรียนรู้ที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมโดยใช้ หก ซี โมเดล เพื่อพัฒนาสถานศึกษาและจัดการสถานศึกษาที่มีคุณภาพสู่องค์กรแห่งการเรียนรู้ที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมอย่างยั่งยืน นะครับ หก ซี โมเดลนะครับ ซึ่งประกอบด้วย C ที่หนึ่งคือ Critical Thinking นะครับ and Problem Solving คิดวิเคราะห์คิดอย่างมีวิจารณญาณและสามารถแก้ไขปัญหาได้นะครับ C ที่สอง Collaboration Teamwork การทำงานร่วมกันการสร้าง Teamwork C ที่สาม Creativity and Innovation plus Constructivism ความคิดสร้างสรรค์และกระบวนการแปลความคิดไปสู่การสร้างนวัตกรรมที่ใช้ในการพัฒนาองค์กร และการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนให้คิดได้แก้ปัญหาเป็นเรียนรู้ด้วยตนเอง C ที่สี่ครับ Concrete Activity การนำกิจกรรมหรือนวัตกรรมไปใช้อย่างเต็มรูปแบบ C ที่ห้า Consult and Show Share การปรึกษาการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การแนะนำการตรวจสอบติดตามประเมินผลนะครับ และตัว C หก ตัวสุดท้ายนะครับ Consultation and Reporting การร่วมสรุปเพื่อหาแนวทางในการพัฒนาการดำเนินงานในรอบต่อไปรวมทั้งการรายงานผลดำเนินงานนะครับ
หก C เดี๋ยวก่อนหก
ซึ่ง
C กับแปด C อะไรเนี่ยแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้เทศบาลเจ็ดเสนอแปด C หรือเก้า C แปด C ทำไมมันมีแปดกับมีหกอ่ะเทศบาลเจ็ด
โมเดลนะครับถูกสร้างขึ้นเพื่อพัฒนาสถานศึกษานะครับ โดยเน้นในเรื่องของบริบทที่แตกต่างกัน
อันนี้เอามาจากไหนหก C หก C โมเดลหรือ
หก ซี เราผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการ และมีผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำนะครับ โดยผ่านการ SWOT Analysis นะครับ เพื่อหาข้อดี จุดเด่นจุดด้อยของสถานศึกษาและโอกาสที่จะนำมาพัฒนาครับ เป็นนวัตกรรมที่เราใช้เป็นแนวทางในการบริหารสถานศึกษาครับ ร่วมกัน ซึ่งใน เฟรมต่อไปนะครับ ขออนุญาต นำเสนอในส่วนของการบริหารจัดการการเรียนรู้นะครับ ตามนโยบายของท่านนายกเทศมนตรีนะครับ ซึ่งจะขอแบ่งเป็น สี่ ระดับนะครับ จากระดับปฐมวัย นะครับ Executive Function ระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่สาม และ ปีที่สี่ถึงหก และต่อด้วยชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับ ในช่วงท้ายนะครับ
ค่ะขอขออนุญาตนะคะ ในระดับชั้นอนุบาล